บัณฑิตนิลกาฬ บทที่เก้าสิบสอง ผลลัพธ์เหนือคาดหมายเฉลยสองคนที่จะถูกสำเร็จโทษมิทราบเป็นบุคคลชนชั้นใดคาดว่าคงไม่ใช่มือชั้นธรรมดา บุรุษกลางคนชุดเหลืองผู้หนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้าประตูชายชราที่ริมหน้าต่างจึงสึกเข้าหากล่าวว่า หัวหน้าควบคุมแซ่แปะ เราท่านจะสำเร็จโทษเฉลยร่วมกันตกลงตามเรามาทั้งสองเคียงบ่าเคียงไหลไปยังประตูเหลี่ยมด้านข้างเต็งเฮาขบคิดแล้ววกกายเป็นวงไป หลังประตูเหลี่ยมเป็นห้องหับหลายหลังล้วนมืดมิดไร้แสงสว่างเพียงชั่วพริบตาก็ไปจากร่องรอยบุคคลทั้งสองเต็งเฮายืนตะลึงลานกับที่พันได้ยินในห้องด้านซ้ายมือบังเกิดซุ้มเสียงดังออกมาเต็งเฮาจึงเล้นกายไปดุจวิญญาณภูตพราย เพ่งสายตารอดช่องหน้าต่างเข้าไปพบเห็นภายในห้องตั้งเตียงไม้บนเตียงขดไว้ด้วยเงาร่างสองสายบุรุษกลางคนชุดเหลืองและชายชรานั้นยืนหยัดอยู่หน้าเตียงบุรุษกลางคนชุดเหลืองเค้นเสียงว่าพวกเจ้าลุกขึ้นมาผู้คนบนเตียงพลิกกายลุกขึ้นนั่งกลับเป็นชายชราผมเผ้าหนวดเขายุ่งเหยิงสองคนมิอาจเห็นโฉมหน้าชัดตาหนึ่งในสองชายชราขยี้ตากล่าวว่าเป็นผู้ใดไม่ต้องสนใจลงจากเตียงมา คิดทำอะไรพวกเจ้ามีชีวิตสืบไปรังแต่จะทารุณทรมานเราขอส่งเสริมพวกเจ้าไปยังประพบเองฮ่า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 เล่าหูสำนึกดีว่าต้องมีวันนี้ขึ้นลงมือเถอะเสียงหัวเราะสำเนียงเสียงกล่าวคุ้นหูเต็งเฮากระไรปานนั้นเต็งเฮาพันจุกใจคิดเพิงอำมหิตลุกฮือโหมอย่างรุนแรงชายชราทั้งสองหาใช่ใครอื่นก็เป็นผู้รอบรู้สารพันและปัวปัวโซจอมเฒ่าครึ่งคนที่สาบสูญไร้ร่องรอยคิดไม่ถึงว่ากลับเป็นเฉลยพรรคเทพมังกร ดูจากสภาพการทั้งสองไม่เพียงถูกเคี่ยวเข็นทรมานอาจบางทียังถูกทำลายพลังฝีมือไม่เช่นนั้นปฏิกิริยาคงไม่เชื่องช้าปานนั้นเต็งเฮาขบกรามกรอดผิวว่าถึงข้างประตูกล่าวเสียงเย็นเยียบเอี้ยเท้าสองท่านใส่หัวออกมาให้กับเราสองยอดมือพรรคเทพมังกรล้วนสถานเฮือกพากันชักกระบี่หมุนกายกับบุรุษกลางคนชุดเหลืองตวาดว่าผู้ใด บัณฑิตนิลกาฬรุดมาเยี่ยมเยือนโอ้ในเสียงอุทานแววเสียงโครมใหญ่ทั้งสองทะลวงหน้าต่างออกมาและเลี้ยวลงกลางลานตึกเต็งเฮาหมุนกายวูบพอดีประจันหน้ากับคนทั้งสองชายชรานั้นคมสติแล้วกล่าวท่านรุดมาที่นี้มีคำแนะนำใดจะสั่งสอนเต็งเฮาเค้นเสียงว่า เพื่อฆ่าคน วาจาประโยคนี้ยามเป่งจากปากบัณฑิตนิลกาฬชวนให้ผู้คนขวัญสั่นระทึกทั้งสองต้องถอยกายไปอย่างลืมตัวกระบี่ในมือวาดเป็นท่วงท่าตะเตรียมพร้อมชายชรานามเอี้ยเถากล่าวอีกว่า คิดฆ่าผู้ใด พวกท่านเหล่ามารโฉดชั่ว สมควรมีสาเหตุกำมังเพื่อสันติของบูริมบุรุษกลางคนชุดเหลืองสอดคำขึ้น พวกเราได้รับสั่งไม่ให้เป็นศัตรูกับท่านเต็งเฮากล่าวเสียงเย็นเยียบดังว่า ประกาศชื่อฉายา เราเจ๊กกีหวยผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวแปะเหี่ยวเทียนดำรงตำแหน่งหัวหน้าควบคุมพรรคเทพมังกร มันเล่า องครักษ์พรรคเราเชียต้าที่เกียมกระบี่เหล็กขวัญหานเอี้ยเทาสาเหตุที่ไม่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราเป็นฉันใดผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวแปะเหี่ยวเทียนกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะเคารพต่อกิตติภูมิของท่านเฮ้อบรรดาบุคคลที่ฝืนหลักธรรมของบุริมเท่ากับเป็นศัตรูกับเรา คืนนี้ท่านคิดทำอย่างไร สองท่านตะเตรียมป้องกันชีวิตของตัวเองได้กระแสเสียงเน้นย้ำทีละคำสองยอดมือพักเทพมังกรสบตากันวูบพันแยกแยะกระจายออกกระบี่ในมือว่าเป็นท่วงท่าเริ่มต้นประกายตาสี่สายสาดแสงวูบวาบในความมืดแสดงออกถึงพลังการฝึกปรืออันลึกล้ำเต็งเฮาสืบเท้าไปช้าๆสองก้าวดึงกระบี่ออกจากฝักชี้เฉียงสู่ท้องฟ้าสองเท้าแยกออกเล็กน้อยสองตาโชติช่วงดุจคบเพลิงเพียงบุคลิกท่วงท่านี้ก็สามารถข่มขู่ขวัญวิญญาณผู้คนจนระลิก บรรยากาศถูกเร่งเร้าเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดเต็งเฮามิมีเจตนากำจัดฝ่ายตรงข้ามดังนั้นผนึกกำลังขึ้นถึงสิบส่วนทายเทใส่ตัวกระบี่ปลายกระบี่แผ่รังสีวูบวาบเย็นเยียบหน้าหวาดหวั่น เฮ้ย ในเสียงตวาดเต็งเฮากรีดกระบี่จู่โจมออกด้วยท่าพิสดารล้ำจักรวาลแฝงอานุภาพสถานฟ้าสะเทือนดินครอบคลุมใส่กระบี่เหล็กขวัญหานกระบี่เหล็กขวัญหานเอี้ยเถารวบรวมพลังทั้งมวลตวัดกระบี่ขึ้นกันปะทะส่วนผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวแปะเหี่ยวเทียนสะบัดกระบี่วาบใส่เต็งเฮาจากด้านข้างเสียงโลหะปะทะกันดังสถานหูกระบี่เหล็กขวัญหานโซซัดโซเซไปด้านหลังเต็งเฮาปาดกระบี่กลับพอดีปะทะกับผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวในเสียงเปลืองใหญ่ผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวถูกกระแทกไปสามก้าวหากไม่ใช่ผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวสอดมือเข้ามา กระบี่เหล็กขวัญหานแม้ไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บสาหัสเต็งเฮาตกลงใจปิดชีวิตศัตรูทีละคน ดังนั้นไม่หยุดยั้งชะงักเสือกกายไปพุ่งกระบี่ใส่กระบี่เหล็กขวัญหานโดยดับความเร็วดุจสายฟ้ากระบี่เหล็กขวัญหานรีบรั้งอาวุธขึ้นแต่กลับชักช้าไปหนึ่งก้าวในเสียงครางอย่างเจ็บปวดกระบี่ในมือกระบี่เหล็กขวัญหานเอี้ยเถาปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าล่างสวนเสถลาแทบล้มลงปกเสื้อข้างซ้ายปรากฏโลหิตฉีดพุ่งแทบเป็นวินาทีเดียวกันผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวฟาดฟันกระบี่ออกจู่โจมใส่หลังเต็งเฮาอย่างชั่วร้ายเต็งเฮาหมุนกายวาดกระบี่กลับเสียงโลหะปะทะกันดังถี่ยิบกลางอากาศปรากฏประกายไฟแลบกระจายผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวถอยปราดไปวาเศษฉกฉวยโอกาสดีดกายขึ้นบนหลังคาตึกเต็งเฮาตวาดก้องว่าหนีไปที่ใดสาดพุ่งกายขึ้นบนหลังคาตึกอย่างว่องไวผู้เหี้ยมโดดเดี่ยวละลิ้วลงจากหลังคาตึกกืนหายไปในเงามืดแล้วเต็งเฮาทราบว่าไล่ล่าตามก็ไม่ทันท่วงทีดังนั้นวกกายทิ้งตัวลงในศัตรูทั้งสองต้องรากุมคนคนหนึ่งไว้สอบปากคำให้จงได้ล่างมิทันสัมผัสพื้นกระบี่เหล็กขวัญหานเอี้ยเถาก็พุ่งปราดสู่เงามืดที่มุมตึกแล้วเต็งเฮาร้อนรุ่มใจยิ่งดูท่าทีมันต้องหลบหนีไปได้อีกผู้หนึ่งโอ้ยเสียงแผดร้องดังโหยหวน กระบี่เหล็กขวัญหานเอี้ยเถาล้มฟุบลงกับพื้นปากกระอักโลหิตเป็นฝอยแขนขาปิดกระตุกคราหนึ่งก็แน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวเต็งเฮาพอดีไล่ล่าถึงข้างกายมันพอเพ่งตามองพบว่าฝ่ายตรงข้ามสิ้นลมหายใจแล้วสร้างความขุ่นแค้นจนตวาดว่าเป็นผู้ใดสอดมือเข้ามาในเงามืดปรากฏผู้คนถลันวูบออกมากลับเป็นดาวนีชุดเขียวนางหนึ่งเต็งเฮาจับตามองไปถึงกับพุ่งพ่านใจสุดจะเปรียบผู้ปรากฏกายเป็นเทวทูตวิญญาณพูดผายโก้ชิวเร้งโก้ชิวเร้งปรากฏขึ้นในที่นี้นับว่าเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงคาดว่าเงาร่างลึกลับที่สาดพุ่งกายลงหลังกระบี่เหล็กขวัญหานคงเป็นนางแล้วเต็งเฮาแทบพูดโพ่งคำเจ้เจ๋ออกไปแต่แล้วฉุกคิดถึงศักดิ์ศรีในตอนนี้รีบก้ำเกินวาจาไว้โก้ชิวเร้งกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว บัณฑิตนิลกาฬยินดีที่ได้พบท่าน เต็งเฮาข่มสติแล้วจงใจตวาดว่าท่านเป็นใคร ข้าพเจ้าโก้ชิวเร้งดำรงตำแหน่งเทวทูตอันดับหนึ่งสังกัดวิญญาณพูดพายเต็งเฮาพันฉุกใจคิดระหว่างฮูหยินวิญญาณพูดพายกับซือแปมิทราบมีความผูกพันใดกันค่ำคืนนี้กลับเป็นโอกาสคลี่คลายปมปริศนาได้ดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนัก วางวิญญาณพูดภายอันใดเราไม่เคยได้ยินมาก่อน มิผิดบุคคลที่รู้จักนามวังเรามีไม่มากนัก เงาร่างสองสายปรากฏขึ้นที่ข้างประตูกลับเป็นปัวปัวโซและผู้รอบรู้สารพันทั้งสองล้วนมีท่าทีส่อมซ่อยิ่งเต็งเฮารอบเจ็บแปรปราบใจ ทั้งสองเพราะสืบเสาะคลี่คลายเรื่องของตนจึงประสบเหตุเช่นนี้คืนนี้หากไม่ใช่ตนมาเกิดความคิดวกกลับมาทั้งสองย่อมต้องตายอย่างแน่นอนยามนั้นกล่าวว่า สองท่านอยู่ภายในห้องอย่าได้เคลื่อนไหว เจตนาของเต็งเฮาเกรงเกรงว่าคนของพรรคเทพกรจะลงมือประทุษร้ายคนทั้งสองนั่นเองผู้รอบรู้สารพันประสานมือกล่าวว่า ขอบพระคุณท่านที่ยื่นมือช่วยเหลือ มิต้องเราเพียงบังเอิญประสบเหตุยื่นมือช่วยด้วยคุณธรรมสองท่านสูญเสียพลังฝีมือไปหรือใด ถูกแล้วเต็งเฮาใจสถานหวั่นไหวแต่ตอนนี้คิดคลี่คลายเรื่องของหุ่นหญิงวิญญาณพูดภายและสื่อแปมิอาจปลีกตัวไปจัดการดังนั้นกล่าวว่า สองท่านอยู่ภายในห้องก่อนระวังอย่าได้เคลื่อนล่างเข้าใกล้หน้าต่างผู้รอบรู้สารพันและปัวโปโซถดถอยกลับเข้าห้องไปเต็งเฮากาโกโก้ชิวเล้งอีกครา เราไม่ชมชอบให้ผู้คนอื่นสอดมือเข้ามา ข้าพเจ้าหากไม่ลงมือมันย่อมหนีรอดได้เต็งเฮารู้สึกหน้าร้อนผะเผานี่นับเป็นผลกระทบกระเทือนต่อกริภูมิบัณฑิตนิลกาฬอึ้งไปวูบจึงกล่าวท่านแน่ใจว่ามันสามารถหนีรอดจากเงื้อมือเรา อย่างนั้นปลอดภัยที่ไม่ทราบความอืมท่านรุดมาที่นี้ใหญ่กัน ได้รับคำสั่งจากประมุขวังเรามาสืบเสาะหาท่าน ประมุขวังท่านเป็นใครโกชิเร็งกล่าวเสียงอ้อยอิง ในยามเดือนเก้าสู่เอี้ยงจิวเต็งเหางงงันกับที่ยามอยู่ในวังวิญญาณพูดภายก็เคยได้ยินหูหยีวิญญาณพูดภายเอ่ยอ้างถึงวาจาประโยคนี้นี่เป็นความหมายอย่างไรกัน หากแม้นตอบผิดพลาดย่อมต้องเผยพิรุธแต่สามารถไม่ตอบคำหรือในยามเดือนเก้าสู่เอี้ยงจิวย่อมหมายถึงความหลังบางประการตนเมื่อเป็นบุคคลภายนอกก็ไม่อาจอย่างคาดสันนิษฐานนี่สมควรทำอย่างไรโก้เฉียวเร้งเห็นบัณฑิตนาการนิ่งเงียบงันไปจึงเอ่ยสืบต่อ ท่านทราบว่าประมุขวังเราเป็นใครแล้วกะมัง เต็งหาวอับจนปัญญาได้แต่รับคำดังอืมอย่างคมเครือโก้ชิวเร้งหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านยังขุ่นแค้นต่อประมุขวังเราอีกเต็งหาวสถานใจเล็กน้อยฟังจากวาจาประโยคนี้โฮหยีวิญญาณพูดภายบังเกิดความสำนึกเสียใจในเรื่องราวหนึ่งมีเจตนาขี้คายไก่เกลี่ยดังนั้นกล่าวกว้างๆว่า เรื่องเมื่อการก่อนไม่ควรคู่กับการเอ่ยอ้างอีกแล้วโก้ชิเร็งกล่าวอย่างจริงจัง ท่านขายไม่ต้องการคืนดีดังเดิม คำคืนดีดั่งเดิมทำให้เต็งเฮาคาดคะเนเรื่องราวลึกซึ้งยิ่งขึ้นจิตใจก็สงบเยือกเย็นลงจงใจกล่าวว่า เรามีอายุสูงวัยแล้วดังนั้นเอ่ยถึงตอนนี้แซงเป็นชะงักไว้โก้ชีเรงกล่าวอย่างร้อนรน ฮูหยินทั้งนี้เพราะรู้สึกว่าอายุขัยย่างเข้าวัยชราจึงคิดใคร่ปรับความเข้าใจตอนแรกฮูหยินที่ผ่าจากไปเพราะรับฟังจากคำล่ำลือว่าท่านฆ่าผู้แทนเก้าสำนักมาตรฐานขโมยประกาศสิทธิ์เก้ามังกร ซึ่งความจริงแล้วมิว่าผู้ใดก็คาดคิดเช่นนั้นเต็งเฮาเมื่อทราบว่าเป็นข้อพิวาทเกี่ยวกับความรัก ย่อมตอบโต้ได้คล่องแคล่วขึ้นกล่าวเสียงเย็นชา ผู้อื่นยังพอทำเนาแต่นางไม่ควรคาดคิดเช่นนั้น เยี่ยงนี้แสดงว่าไม่เข้าใจความประพฤติของเราอีกฮูหยินสำนึกเสียใจที่ตอนแรกวู่วามไปไม่สืบเสาะสภาพความจริงจบจนไม่นานมานี้จึงทราบข้อเท็จจริงจากปากคำนักศึกษาพเนจรเต็งเฮาสำหรับบุรุษหนุ่มนี้ท่านเคยรู้จักคุ้นเคยกำมังเต็งเฮารอบหัวเราะในใจปากกับแค่นเสียงกล่าวว่าเด็กแซ่เต็งปากพ่อยนัก ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไร นางไฉนเป็นประมุขวังวิญญาณพูดภาย ผู้หญิงครั้งกระโนนสะบัดหน้าผะจากมาบังเอิญพบเห็นวังเร้นลับจึงมาเกิดความคิดก่อตั้งรกรากพร้อมกันนั้นพบเห็นคัมภีร์วิชาฝีมือที่สาบสูญจากการถ่ายทอดซุกซ่อนอยู่ในวังเป็นจำนวนมากเสริมสร้างพลังฝีมือฮูหยินลึกล้ำขึ้น อย่างนั้นเราคงไม่ใช่คู่มือของนางแล้ว ผิดแล้วฮูหยินมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมนับเป็นเกียรติอันน่าภาคภูมิของท่านต่างหากเต็งเฮาสามารถคาดคะเนได้ว่าฮูหยินวิญญาณพูดภายหากไม่ใช่ภรรยาซือแปก็ต้องเป็นโฉมสคานผู้รู้ใจ ยามนั้นกล่าวว่า เจตนาของนางเป็นฉันใด คืนดีกันดั่งเดิม คืนดีกันอย่างไร ขอเชิญท่านไปยังวังวิญญาณพูดภายเสพสุขไปจวบชั่วชีวิตเต็งเฮางงงานวูบสำหรับเรื่องนี้ตนไม่อาจตกลงใจได้ต้องหวนกลับไปน้อมเรียนซือแปขบคิดแล้วกล่าวว่า เรายังมีเรื่องต้องสะสางขอยกไว้ไม่กล่าวถึงชั่วคราว เรื่องที่ท่านคิดสะสางหมายถึงคดีเกี่ยวกับประกาศสิทธิ์ก้าวมังกรกำมังมิผิด หลังจากเสร็จเรื่องราวเล่า เมื่อถึงเวลานั้นค่อยว่ากล่าวกัน ต้องการให้ฮูหยินออกจากเทือกเขาเพื่อประสานงานหรือไม่ไม่เราต้องการสะสางด้วยตัวเองโก้ชิวเล้งไม่ถกเถียงมากความกล่าวว่า ศิษย์จะกลับไปน้อมเรียนฮูหยินตามนี้อืม ศิษย์สามารถเรียกหาท่านเป็นซือแป๋หรือไม่ เราท่านหามีศักดิ์ฐานะของซือแปและศิษย์กัน แต่ศิษย์ได้รับการอบรมแนะนำวิชาฝีมือจากฮูหยินมา เต็งเฮาขบคิดแล้วกล่าว ทั้งนี้เพราะเป็นศักดิ์ฐานะทางอ้อม เรียกหาเป็นผู้โสก็พอแล้ว ตนนับว่าทิ้งทางถอยให้กับซือแปท่านผู้เฒ่ามีนิสัยทนงถือดี หากแม้นซือแปไม่ยอมรุดไปวางวิญญาณพูดภายใหญ่ไม่ใช่กะกะอ่วนนัก โก้ชิวเร้งย่อกายลงกล่าวว่า ผู้โสยังมีคำแนะนำใดหรือไม่ เต็งเฮาคุ้นคิดเล็กน้อยจึงกล่าว ท่านออกจากที่นี้บ่ายโฉมสู่นอกประตูเมืองตะวันออกห้าลี้รอคอยอยู่ข้างทางหลวง สามารถพบผ่านนักศึกษาพเนจรได้ โก้ชิวเร้งตาทอประกายปิติยินดี แย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ขอบพระคุณผู้อาวุโสที่แนะนำศิษย์สามารถไปแล้วหรือไม่ ช้าก่อน ท่านไฉนมาถึงที่นี้ได้ ศิษย์บังเอิญพบเห็นกระบี่เหล็กขวัญหานเอี้ยเท้าที่เสียชีวิตไปเคลื่อนไหวอย่างเร้นลับ ทางท่าร่างพิสดาร ดังนั้นสะกดติดตามมา มิค่าสามารถพบผ่านผู้อาวุโส เต็งเฮาพงกศีรษะกล่าวว่า ท่านไปได้แล้ว โก้ชิวเร้งน้อมกายอำลา ดีดปาดจากไปทันที เต็งเฮามองตามเงาหลังของนางอย่างเสื่องซึม จิตใจมิทราบเป็นรสชาติใด คำนวณจากท่าทีอันตื่นเต้นยินดี ยามไม่ได้ยินฉายาของตน ก็สามารถยังความในใจของนาง เพียงแต่เมื่อมีเหมือนสะท้อนหิมะ ได้แต่ลาน้ำใจของนางแล้ว ขบคิดถึงตอนนี้ อดสะทกสะท้อนมิได้ ลำพึงในใจ เลงเจ้ พวกเรานับว่ารู้จักสายเกินไปแล้ว